สวัสดีครับนิฮอนโมโนนะครับนิฮอนโมโนวันนี้ พามาดูของนะครับเปิดตู้ครั้งที่เจ็ดสิบสามนะครับเป็นสินค้าเกษตรทั้งหมดเลยนะครับสนใจตัวไหนมาดูได้รถขนสินค้านะครับรถขุดร่องดินก็มีรถขนของรถไถก็มีนะครับเครื่องมือไม้ ถังก็มีนะครับรถพรวนดินดีเซลรถไถก็มีนะครับโอ้โหรอบนี้บอกเลยหลากหลายมากรถตักก็มีโอ้ยใครสนใจอะไรครับสามารถดูได้ต่อเนื่องนะครับดูกันไปคลิปนี้อธิบายเกือบทุกตัวเลยนะครับ มาดูกันได้ อันนี้เปิดตู้ไปเรียบร้อยนะครับสองตู้ เป็นการเปิดตู้ครั้งที่เจ็ดสิบสามนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้บอกรายละเอียดเบื้องต้นแล้วกันนะครับใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถทำตามนี้ได้เลย
ขั้นแรกนะครับเข้ามาในไลน์นะครับแล้วกดที่หน้าหลักอ่าหน้าหลักนะครับด้านล่างซ้ายมือมีคำว่าหน้าหลักกดหน้าหลักนะครับจากนั้นมุมบนขวามือมีรูปคนบวกนะครับกดหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็คำตรงกลางนะครับตามที่ผมชี้เลย คิว อาร์ code นะครับกดไปปุ๊บอ่าสแกนไปปุ๊บจะมีข้างบนนะครับลิงก์เด้งมากดลิงก์ด้านบนนะครับ ก็จะมีเด้งลงมานะครับอันนี้ก็คือรวมหมดแล้ว Facebook YouTube ไลน์ นะครับ แล้วก็แคตตาล็อกนะครับอันแรกดูรายการสินค้าคือแคตตาล็อกนะครับสามารถกดเข้าไปได้ อ่าแล้วก็จะมีหมวดหมู่นะครับแรกๆนี่สีฟ้าๆนี่จะเป็นหมวดหมู่ทั้งหมดนะครับรถขุดเล็กรถพรวนดินเดินตามนะครับอันนี้แยกประเภทไว้ให้เรียบร้อยแล้วจากนั้นเป็น YouTube นะครับ YouTube เชิญที่สองกดเข้าไปได้เลย YouTube เด้งมาแล้วนะครับก็ฝากกันไปกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ Facebook นะครับคลิกเข้าไปอ่าอันนี้ Facebook นะ Facebook จะมีการ pre-order ข่าวสารต่างๆนะครับให้ชม ไลน์ คลิกไปที่ ไลน์ ได้เลยจากนั้น ไลน์ Official นะครับเด้งขึ้นมาเลยแล้วก็กดบวกนะครับเพิ่มเพื่อนไปได้เรียบร้อยนะครับอันนี้จะมีข่าวสารต่างๆนะครับให้ชมแล้วก็สงสัยอะไรสอบถามได้ทาง ไลน์ และ Facebook นะครับ
อ่านะครับแล้วก็ สนใจนะครับ คิว อาร์ Code อยู่ด้านบนขวามือที่ท่านเห็นเลยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดของใหม่ๆอย่างนี้ ตู้หน้าๆนะครับอ่ะอันนี้เป็นรถตักนะครับรถตักราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทล้อแท็กนะครับอ่าดัมไฮดรอลิกสองลูกนะครับยกได้ตักได้นะครับ ต่อมาดูด้านริมๆก่อนแล้วกันนะ ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นขุดร่องดิน รถขุดร่องดินนะครับราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใหญ่มาก ใหญ่จริงๆเห็นเหมือนเล็กนะครับเครื่องยนต์สิบแรงมิตซูบิชินะครับยาวน่าจะมีประมาณสามเมตรได้นะครับรวมตัวรวมเลยนะสามเมตรมีเห็นเห็นนะครับผาน ตัวนี้เป็นผานไถตัวแรกนะครับผานไถญี่ปุ่นนะครับตัวแรกเลยที่ได้เข้ามาของโตโยนะครับ ต่างยังไงกับผานไทยนะครับตัวนี้ใช้ยอยด้วยนะครับใช้ยอยหมุนด้วย จานใบจานจะหมุนด้วยนะครับแล้วก็มีเอาดินออกด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่ามาดูรถขนสินค้าแล้วกันรอบนี้รถขนสินค้าสวยๆหลายคันเลย มีทั้งสี่ล้อสามล้อนะครับ โอ้โหดูคันนี้สวยมากอ่ะไล่จากข้างหน้าไปแล้วกันนะครับคันนี้เป็นคาวาชิมะนะครับคาวาชิมะสามล้อนะครับล้อหลังเป็นล้อคู่นะครับ ก็คือรวมทั้งหมดห้าล้ออ่าแต่ขับด้านหลังอย่างเดียวนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทใหม่กิ๊บๆอย่างนี้ไม่มีการทำสีมาเลยนะครับอ่าดู สติกเกอร์เดิมๆนะครับไม่มีการทำสีมาเลยดูกระบะนะครับแดงๆเลย อ่าของแดงๆนะครับสวยมากเหมือนในรูปนะครับเราไม่มีการแต่งรูปใดๆเลยนะครับต่อมาล้อแท็กสักหน่อยละกันตัวนี้เป็นซาโต้นะครับล้อแท็ก รถขนสินค้าล้อแท็กอ่ะลืมแจ้งคันใหญ่นะครับรับน้ำหนักได้ห้าร้อยกิโลนะครับห้าร้อยกิโลตัวเล็กนี่ราคาอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาท หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทใครสนใจนะครับจัดได้เลยล้อแท็กนะครับ ต่อมา ยันมา สี่ล้อนะครับขับสองขับแค่สองล้อหลังนะครับตัวนี้ ห้าร้อยกิโลเหมือนกันเครื่องยนต์เป็นยันมานะครับ เครื่องยนต์พวกนี้ขนาดอยู่ประมาณนี้นะครับ ห้าจุดแปด แรงอ่าห้าแรงหกแรงนะครับ ตัวถัดมานะครับตัวนี้อ่ะตัวนี้ สามหมื่นเก้าพัน บาท สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวต่อมาตัวนี้นะครับเป็นยันมาเหมือนกันสี่ล้อขับ ล้อหลัง ตัวนี้เครื่องคูโบต้านะครับ คลิปยาวแน่เลยคราวนี้เครื่องคูโบต้านะครับอันนี้เครื่องคูโบต้า ขนาดเหมือนกัน ห้าจุดแปด แรงนะครับตัวนี้มี option พิเศษก็คือสตาร์ทกุญแจอย่างแรกครับสตาร์ทกุญแจอย่างที่สองมี drum ไฮดรอลิกนะครับราคาอยู่ ห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับพร้อมใช้งานล้อยางเป็นแบนอย่างนี้เราทำให้นะครับพร้อมใช้งานยกเว้น สีค่าส่งนะครับ แบตเตอรี่ไม่รวมนะครับสามอย่าง อันนี้สี่ล้อเหมือนกัน สามหมื่นหกพัน บาทนะครับทำให้มีที่นั่งนะครับตัวนี้เดี๋ยวมีที่นั่งให้ครับ สามหมื่นหกพัน บาทของ เอ เทค นะครับสามเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังเครื่องคาวาซากิ อ่าสี่ล้อนะครับขับเหมือนเดิมขับล้อหลังอย่างเดียวนะครับตัวนี้สวยให้ให้ดูมุมนี้แล้วกัน ตัวนี้สวยนะครับแต่พอดีมาอยู่ด้านหลังยันมานะครับยันมา เอฟ จี หนึ่งแปดสอง อ่าเครื่องยนต์อยู่ประมาณ ห้าจุดแปด แรงนะครับ ขับสองเหมือนเดิมนะครับ ราคาอ่ะราคาอยู่ประมาณ สามหมื่นเก้าพัน ประมาณนี้ครับ สามหมื่นเก้าพัน หมดเลยสี่ล้อตัวนี้คาวาชิมะนะครับ อ่า สามหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนกันเครื่องคูโบต้านะครับขับสอง ตัวนี้สามล้อคาวาชิมะ อ่าราคาอยู่เท่าไหร่ตัวนี้ราคาอยู่ สามหมื่นหกพัน บาทนะครับอ่ามีอีกตัวหนึ่งเพิ่มให้หน่อยแล้วกัน จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้สามล้อใครชอบแบบ หน้าเก่าๆเรียกว่าหน้าเก่าๆแล้วกันไฟตาเดียวนะครับ เอาเก็บ เก็บนะใครเก็บนะสวยนะครับคันนี้สามล้อมีดัมไฮดรอลิกด้วยนะครับดัมไฮดรอลิก อ่าใช้ปั๊มนะครับราคาตัวนี้อยู่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับมีดัมไฮดรอลิกด้วยสนใจจัดได้นะครับมาดูรถไถต่อว่าอยู่อยู่ไหน อ่ะ นี่ครับสามคันสามสหายสีแดงสีส้มนี่เลย คันขวาสุดนะครับ เอ เอฟ หนึ่งหก นะครับ ยันมาขับสี่หางไฟฟ้านะครับ หางไฟฟ้าสามารถปรับเอียงซ้ายเอียงขวาได้ปรับ balance ได้นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สิบหก แรงยันมาขับสี่ ต่อมา เอฟ หก นะครับ ตัวนี้รุ่นจะเก่ากว่า F เอ เอฟ สิบหก หน่อยหนึ่ง ขับสี่เหมือนกัน หางเป็นหางไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ราคาอยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับ ให้ดูไมล์หน่อยแล้วกัน ตัวนี้ไมล์แปดร้อยเจ็ดสิบแปด ชั่วโมงนะครับ ส่วน เอฟ หก เอฟ หก แปดร้อยยี่สิบห้า ชั่วโมง ต่อมา จี แอล สองห้า นะครับ ยี่สิบห้า แรง แต่คันใหญ่มาก คันเท่าสูงอกผมเลยอ่ะ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ สูงประมาณอกเลยนะครับ คันนี้ ใหญ่พอๆกับถ้าเทียบกับรถไทยน่าจะมีประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ห้าสิบ แรงได้เลย ราคานะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หางไฟฟ้าเหมือนกัน เอียงซ้ายเอียงขวาได้ ปรับลึกตื้นได้นะครับ อ่า เป็นไฟฟ้าแล้ว นี่เป็นไฟฟ้านะครับ เป็นไฟฟ้า ไฟฟ้าถ้าพังทำได้ที่ไหนมาหาร้านเราได้นะครับ ถ้าซื้อจากที่ร้านเราไปไม่ต้องกลัวนะครับ ไมล์อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบแปด ชั่วโมง สภาพเดิมๆกิ๊บๆนะครับ บอกเลย ต่อมารถขนสินค้านะครับ รถขนสินค้าตัวนี้ หนึ่งแสนสี่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ แปดล้อขับแปด บรรทุกได้หนึ่งตันนะครับ มีดัมไฮดรอลิกด้วยนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล สามสูบ ยันมานะครับ สามที อ่า เครื่อง สามที นะครับ ต่อมาดูของที่เหลือมา ถังน้ำมันนะครับ ราคาอยู่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท พร้อมหัวจ่ายนะครับ เป็นอนาล็อกนะ เป็นเนี่ย เป็นหมุนๆนะครับ ราคานี้พร้อมใช้งาน ราคาทุกคันนะครับ พร้อมใช้งานวิ่งให้โชว์ให้ดูหมดนะครับ ยกเว้น สาม อย่างก็คือแบตเตอรี่ใหม่ สีใหม่ ราคาส่งไม่รวมนะครับ ตัวนี้ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ อ่า ต่อมา มิตซู ดี เจ็ดร้อย นะครับ เจ็ดแรง สวยมาก เจ็ดแรงนะครับ ราคา สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ตัวนี้ แปด แรงกันเลยทีเดียว สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย ถอดหางไม่ได้ครับ ตัวกลางถอดหางไม่ได้ตัวเดียวนะครับ ยันมา สองตัวด้านข้างถอดหางได้นะครับ สวยๆ ดีเซลทุกคัน ที ดี ห้าศูนย์สอง เครื่อง ห้า แรงนะครับ ดีเซลเหมือนกัน คูโบต้านะครับ ราคา สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาท อ่า ย่อยกิ่งไม้ไปแล้วนะครับ ตัดคอนกรีตนะครับ สองหมื่น กว่าบาท สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย เอ้ย สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ เครื่องโรบิน อี วาย สามห้า อ่า ตัวนี้ก็ไปแล้ว ตัวนี้ก็จองไปแล้วนะครับ อ่า แล้วก็มีของอื่นๆอีกเหลืออยู่ อ่า เดี๋ยวพาไปดูของสวยๆแล้วกัน สายดับเพลิง เออ ตัวนี้เป็นพ่นยานะครับ พ่นยาพร้อมโลสายนะครับ เก็บสายเองได้ ปล่อยสายเองได้ ใครสนใจทักมาดูได้นะครับ ราคาเริ่มตั้งแต่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท อ่า ย่อยกิ่งไม้นะครับย่อยกิ่งไม้ตัวนี้ตัวใหญ่พอสมควรเลยครับใหญ่พอสมควรเลย เครื่องคาวาซากินะครับขนาด เจ็ดจุดห้า แรงนะครับพร้อมตัวย่อยพร้อม ตัวฐานเรียบร้อยนะครับอันนี้ เอาไว้ติดสาลี่นะใครลากสาลี่นะครับเอาไปใส่ได้เลยตัวนี้ราคาอยู่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ อ่าอันนี้ย่อยกิ่งไม้เหมือนกันแต่ตัวใหญ่นะครับ ของ โอตาเกะมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตัวนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับแล้วก็มีย่อยอย่างนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทนี่ของหลุดมา เค ซี ห้าร้อยนะครับใครสนใจ เค ซี ห้าร้อย ราคาอยู่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทห้าแรงสาดดินได้นะครับแต่ต้องเปลี่ยนใบ อ่ามารุยาม่าเอ่อมาเมโตล่านะครับสาดดินเหมือนกันใบสาดอยู่แล้วนะครับล้อเป็นล้อเรซินตัวนี้อยู่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเท่ากัน อ่าของ อ่าเดี๋ยวค่อยไปสรุปทีหลังแล้วกัน ตัวนี้นะครับอันนี้เป็นหลังเต่าหลังเต่าใหญ่นะครับหลังเต่าใหญ่ หกแรงมาเมโตล่าเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ปรับสูงต่ำได้นะราคาอยู่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ มิซูนี่ไปแล้วเหลือตัวนี้นะครับใครสนใจคูโบต้านะครับตัวใบสามารถหมุนซ้ายขวาได้นะครับสาดดินได้แล้วมีตัวแหวกให้ด้วยตัวนี้ มีตัวแหวกให้ด้วยนะครับนะ ตัวแหวกราคาอยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับแล้วก็มีอีกหลายใครคันใครสนใจทัก inbox ตามตอนแรกที่แจ้งได้เลยนะครับ มาต่อเครื่องไม้นะครับเครื่องไม้ตัวนี้เป็น เลื่อยสายพานเลื่อยสายพานมากิต้านะครับมากิต้านะครับโอ้โหไฟนะครับไฟใช้หนึ่งร้อยโวลต์นะครับหนึ่งร้อยโวลต์ ถ้าจะเอามาใช้กับไฟไทยก็คือต้องมีหม้อแปลงหนึ่งตัวนะครับมากิต้า สามหมื่นหกพัน บาทนะครับเลื่อยสายพาน สวยมาก สวยมากๆนะครับคันนี้แล้วก็มีอันนี้อันนี้เป็นเครื่องเป็นสามชุดเลยชุดแรกนะครับเป็น วงเดือน อ่าเปิดตัดได้นะครับวงเดือน รีดไม้นะครับรีดไม้ตรงกลางนะครับหน้าประมาณสิบสองนิ้วนะครับแล้วก็อันนี้ประมาณแปดนิ้วถึงสิบนิ้วนะครับอันนี้ใสราคาอยู่ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับไฟหนึ่งร้อยโวลต์เหมือนเดิมอ่าสามารถเปลี่ยนมอเตอร์ได้นะครับถ้าใครไม่อยากใช้ไฟร้อยโวลต์นะครับ อ่าแต่ราคาไม่รวมเปลี่ยนมอเตอร์นะอันนี้แจ้งไว้ก่อนครับอันนี้ใส่ชิดไม้นะครับฮิตาชินะครับใส่ชิดไม้ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทสภาพสวยๆเลยฮิตาชินะครับตรงนี้หน้าประมาณ แปดถึงสิบ นิ้วนะครับตรงกลางมีประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวเล็ก หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับตรงกลางอยู่ตัวรีดนะครับประมาณสิบนิ้วข้างๆก็ประมาณสิบนิ้วนะครับ ประมาณนะครับ ตัวนี้เดียวบิ เป็นบากล่องนะครับบากล่องไม้สภาพสวยๆ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับอ่าแล้วก็มีอ่ะฮิตาชิอีกตัวหนึ่ง เลื่อยสายพานนะครับฮิตาชิไฟหนึ่งร้อยโวลต์เหมือนกันนะครับราคาอยู่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ อันนี้ตัวเล็กเผื่อใครสนใจตัวเล็กนะครับฮิตาชินะครับ ซี บี หกสิบห้า เอฟ นะครับเลื่อยสายพานเหมือนกัน หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ยังมีอยู่นะครับ เครื่องตัดหญ้าก็มีนะครับ ปั๊มน้ำก็มีนะครับ ของรอบนี้มาไม่เยอะนะครับ ที่เหลือโดนจองไปหมดแล้ว ใครสนใจอะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถทาง inbox Facebook หรือว่า ไลน์ ได้นะครับ ของที่ร้านมีบอกเลยว่าเพียบนะครับ เพียบเพียบอ่ะฝั่งนี้จองแล้วนะครับ เครื่องกลึงไปแล้วรอบนี้ก็เพิ่งมานะครับ สนใจตัวไหนทักมาคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ ฝากกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ รับชมจนจบคลิปนะครับ สวัสดีครับ